ในห้วงเวลาที่เสียงอึกทึกของโลกภายนอกคอยรบกวนความสงบแห่งจิตวิญญาณ ทำไมหัวใจส่วนใหญ่จึงหวาดกลัวต่อการอยู่ลำพัง ความเงียบงันคือความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว หรือแท้จริงแล้วมันคือห้องปฏิบัติการที่ทรงพลังที่สุดในการสกัดปัญญาออกมาจากความวุ่นวาย เมื่อใดที่มนุษย์ถูกเหวี่ยงให้ออกมาจากวงล้อมของสังคม เมื่อนั้นกระแสแห่งโลกธาตุจะเริ่มตั้งคำถามสำคัญว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง วัดกันที่จำนวนผู้คนรอบกาย หรือวัดกันที่ความมั่นคงภายในดวงจิตที่ไม่เคยสั่นคลอน การโดดเดี่ยวไม่ใช่บทลงโทษจากโชคชะตา แต่คือวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ที่เลือกเดินย้อนทวนกระแสกิเลส เพื่อไปพบกับขุมทรัพย์ที่ถูกฝังไว้ใต้เปลือกแห่งความเป็นตัวตนที่สมมุติขึ้นมา การปลีกวิเวกคือการปิดสวิตช์จากเสียงสะท้อนของผู้อื่น เพื่อเปิดรับเสียงเพรียกจากสัจธรรมที่แท้จริงเบื้องลึก หากพิจารณาผ่านเลนแห่งปฏิจจสมุปบาท ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยหนุนเนื่องต่อกัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ การรุมล้อมด้วยผู้คนและการแสวงหาการยอมรับจากสังคม เปรียบเสมือนการสร้างบ้านด้วยฟองสบู่ ที่ดูสวยงามแต่พร้อมจะแตกสลายเพียงถูกสัมผัส เมื่อเราเอาความสุขไปผูกไว้กับสายตาผู้อื่น เท่ากับเราฝากกุญแจความสุขไว้ในมือคนอื่น เมื่อปัจจัยเหล่านั้นสลายไปตามกฎของสังขารธรรม ความทุกข์ระทมย่อมเข้าครอบงำอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ในมุมมองของการลงทุนทางจิตวิญญาณ การเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับการสร้างเครือข่ายภายนอก อาจเป็นการลงทุนที่ขาดทุนย่อยยับ หากเทียบกับการลงทุนในอริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่โจรลักไปไม่ได้ ไฟเผาไม่ได้ และจะติดตามดวงจิตไปทุกภพทุกชาติ นี่คือการบริหารความเสี่ยงที่ชาญฉลาดที่สุดตามหลักพุทธศาสตร์ เพราะเป็นการสร้างฐานรากจากภายในที่สอดคล้องกับธรรมชาติแห่งความว่างเปล่า เป็นการสะสมต้นทุนที่ไม่มีวันเสื่อมค่า แม้โลกจะล่มสลาย ความลึกลับของชีวิต มักซ่อนตัวอยู่ในม่านหมอกแห่งการปรุงแต่ง หากพิจารณาให้ลึกซึ้งตามหลักพระไตรปิฎก ทุกสรรพสิ่งที่มองเห็นด้วยตาและสัมผัสได้ด้วยกาย ล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจของสังขารธรรม หรือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นจากเหตุและปัจจัย สังขารธรรม เปรียบได้กับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง ยิ่งยิ่งกว่าตลาดหุ้นใดๆ ในโลก ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ทรุดโทรมลงทุกขณะ ความรู้สึกที่พลิกผันจากรักเป็นชัง หรือแม้แต่ความคิดที่ไหลวนไม่หยุดนิ่ง สิ่งเหล่านี้คือสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามกฎแห่งอนิจจัง ลองพิจารณาดูเถิดว่า แม้แต่เซลล์ในร่างกายยังผลัดเปลี่ยนอยู่ทุกวินาที ความคิดที่เคยเชื่อมั่นเมื่อวาน วันนี้อาจกลายเป็นความสงสัย การยึดติดในสังขารธรรม จึงเหมือนการพยายามคว้ากำหมอกที่กำลังสลายตัว หรือการฝากชีวิตไว้กับเงาที่พร้อมจะหายไปเมื่อสิ้นแสงตะวัน ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของสังขารธรรม แต่เกิดจากความหลงผิดที่พยายามฝืนรั้งสิ่งที่ต้องแตกสลายให้คงอยู่ตลอดกาล เป็นความพยายามที่จะทำให้น้ำแข็งไม่ละลายในฤดูร้อน ซึ่งมีแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้ที่ถือครองมันไว้
ในทางตรงกันข้าม วิสังขารคือสภาวะที่ปราศจากการปรุงแต่ง เป็นความมั่นคงถาวรที่ก้าวพ้นกฎของกาลเวลาและเหตุปัจจัย วิสังขารไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาซื้อมา หรือต้องใช้ความพยายามสร้างขึ้นใหม่ด้วยหยาดเหงื่อ แต่คือการสลายม่านหมอกแห่งความยึดมั่น เพื่อให้ความจริงที่ดำรงอยู่แล้วปรากฏออกมา เปรียบเหมือนความว่างของท้องฟ้าที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนไปตามหมู่เมฆที่เคลื่อนผ่าน หมู่เมฆอาจจะดำมืดด้วยพายุ หรือขาวบริสุทธิ์ด้วยปุยปัญญา แต่ท้องฟ้าที่อยู่เบื้องหลังนั้นยังคงเป็นท้องฟ้าที่กว้างขวางและสงบนิ่งเสมอมา การเข้าถึงวิสังขารคือการค้นพบที่พึ่งที่ไม่มีวันพังทลาย เป็นกำไรที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเป็นสภาวะที่ความทุกข์ไม่อาจย่างกรายเข้ามาเบียดเบียนได้อีกต่อไป เป็นความสงบที่ทรงพลังและเป็นอมตะธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่ามีอยู่จริงภายในดวงจิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว เป็นความสุขที่อิ่มเอมในตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยการปรบมือจากใคร ไม่ต้องอาศัยยอดไลค์จากสังคม และไม่เสื่อมถอยตามวัย หรือภาวะเศรษฐกิจของโลกที่ผันผวน
ในการบริหารพอร์ตชีวิตในยุคที่ทุกอย่างผันผวนอย่างรุนแรง การฝากความหวังไว้กับทรัพย์สินทางโลกเพียงอย่างเดียว คือการวางเดิมพันที่เสี่ยงที่สุด ในมิติของนักลงทุนปัญญา การสร้างอริยทรัพย์ 7 ประการ คือการสร้างกองทุนที่มั่นคงที่สุดที่จักรวาลจะมอบให้ได้
1. ศรัทธา ไม่ใช่ความเชื่ออย่างงมงาย แต่คือวิสัยทัศน์ที่แหลมคมในการเลือกข้างความจริง เป็นความเชื่อมั่นในกฎแห่งเหตุและผล คือกรรมผลและศรัทธาที่ทำให้ใจมั่นคงแม้ในวันที่ชีวิตตกต่ำที่สุด 2. ศีล คือวินัยและมาตรฐานสากลที่ป้องกันชีวิตไม่ให้เกิดความเสียหายร้ายแรง ศีลคือการอุดรอยรั่วของพลังงานชีวิต ไม่ให้รั่วไหลไปกับการทำร้ายผู้อื่นหรือตนเอง ซึ่งนำมาซึ่งดอกเบี้ยแห่งความทุกข์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด 3. หิริ และ 4. โอตตัปปะ คือระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ติดตั้งไว้ในดวงจิต ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เปรียบเสมือนกำแพงป้องกันไฟไหม้พอร์ตชีวิต ทำให้เราไม่ตัดสินใจทำสิ่งที่ผิดจริยธรรม เพียงเพื่อแลกกับเศษกำไรชั่วคราว
4. พาหุสัจจะ คือการเป็นพหูสูต สะสมคลังปัญญา และการวิเคราะห์ข้อมูลสัจธรรม เพื่อให้เท่าทันโลก ยิ่งมีความเข้าใจในธรรมชาติของโลกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้เท่าทันกลโกงของกิเลสมากขึ้นเท่านั้น 5. จาคะ คือการบริหารสภาพคล่องผ่านการสละออก การปล่อยวางความยึดมั่นในสมบัติพัสถาน คือการขยายเพดานจิตใจให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับความสุขในมิติที่ละเอียดกว่า การให้ออกคือการได้รับคืนในรูปแบบของความเบาสบายที่เงินซื้อมิได้ 6. ปัญญา คือประธานใหญ่ของพอร์ต เป็นกลยุทธ์สูงสุดที่ใช้จำแนกราคา สมมุติโลก ออกจากคุณค่า สัจธรรม ปัญญาจะทำให้เห็นว่า ในความมั่งคั่งมหาศาลหากปราศจากธรรม คือภาระที่หนักอึ้ง และในความสงบเงียบ กลับมีขุมทรัพย์ปัญญาที่ใช้ไม่หมดสิ้น
ในโลกยุคปัจจุบันที่การเปรียบเทียบและการแข่งขัน ถูกย่อมาไว้ในหน้าจอเพียงแผ่นเดียว การอยู่คนเดียวคือการสร้างอาณาเขตแห่งการปกป้องจิตวิญญาณ ไม่ให้ถูกกัดเซาะด้วยค่านิยมที่บิดเบี้ยว ความโดดเดี่ยวช่วยให้เห็นรอยต่อของเหตุและผล เห็นการทำงานของผัสสะที่มากระทบ แล้วเกิดเวทนา จนนำไปสู่ตัณหา และการติดกับดักของสังขารธรรมที่ปรุงแต่งขึ้น ใจจะเริ่มมองเห็นความว่างเปล่าที่เป็นความอิสระที่ทรงพลังที่สุด เป็นกระแสพลังงานที่มั่นคงเหมือนภูเขาหินที่ไม่สั่นคลอน ด้วยแรงลมแห่งโลกธรรมทั้ง 8 การรู้เท่าทันกลไกแห่งใจขณะอยู่ลำพัง คือการปิดประตูอบาย และเปิดประตูสู่พระนิพพานอย่างเงียบเชียบ
พระพุทธองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ล้ำเลิศที่สุดในเรื่องการอยู่คนเดียวอย่างมีพลัง แม้ในค่ำคืนก่อนการตรัสรู้ ท่ามกลางความเงียบสงัดภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ ทรงประทับนั่งเพียงลำพัง ทรงตัดขาดจากพันธนาการทั้งปวง ในความโดดเดี่ยวที่โลกมองว่าอ้างว้างนั้น พระองค์กลับทรงค้นพบกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการดับไปแห่งเหตุของความทุกข์ทั้งหมด ดังที่มีเรื่องราวบันทึกไว้ถึงสมัยที่พระองค์ทรงหลีกเร้นไปประทับในป่าเลไลกะเพียงลำพัง ทรงได้รับการอุปถากจากพญาช้างและลินป่า ความเรียบง่ายท่ามกลางความวิเวกนี้ คือเครื่องยืนยันว่า ความสงบสุขที่แท้จริง ขึ้นอยู่กับความลงตัวของจิตที่ผสานเข้ากับสัจธรรม หากแม้แต่ผู้ที่เลิศที่สุดในโลกยังยกย่องความวิเวก แล้วเหตุใดปุถุชนจึงยังหวาดกลัวต่อการอยู่ลำพัง หรือความกลัวนั้นแท้จริง คือความไม่กล้าเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าในใจตนเอง
คำถามสำคัญที่สั่นสะเทือนใจผู้ที่กำลังแสวงหาความสำเร็จ คือ ในนาทีนี้สิ่งที่กำลังทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อแสวงหามาครอบครองนั้น คือสิ่งที่พร้อมจะสูญสลายไปในวันพรุ่งนี้ หรือเป็นสิ่งที่ความตายก็ไม่อาจพรากไปจากดวงจิตได้ พอร์ตชีวิตในขณะนี้หนักไปทางสินทรัพย์สังขารธรรมที่แปรปรวน หรือหนักไปทางอริยทรัพย์วิสังขารที่มั่นคงถาวร หากคำตอบยังเป็นเพียงปัจจัยภายนอก นั่นหมายความว่ากำลังลงทุนในความเสี่ยงที่ไม่อาจควบคุมได้ และเมื่อความพินาศของสังขารธรรมมาถึง จะเหลืออะไรให้ยึดเหนี่ยวเป็นสรณะ ความทรงพลังของการอยู่คนเดียวในมิติพุทธธรรมจึง คือการก้าวพ้นจากภาวะเหงาไปสู่ภาวะแกร่ง โดยใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการสกัดเอาแก่นแท้ออกมาจากความไร้สาระของโลก
คำตอบสำหรับผู้ที่ปรารถนาความมั่นคงที่ยั่งยืนคือ หนทางเดียวที่จะครอบครองความมั่นคงที่แท้จริง คือการกระจายความเสี่ยงจากโลกภายนอก เข้าสู่การลงทุนภายใน และสละความยึดมั่นในสังขารธรรมที่แปรปรวน เมื่อใดที่เลิกวิ่งไล่ตามเงา ใจจะเริ่มหมุนกลับมาหาความสงบอันเป็นวิสังขาร การอยู่คนเดียวจะนำไปสู่การค้นพบว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมิได้มาจากการได้มี แต่มาจากการได้รู้เท่าทัน จนจิตหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง เมื่ออริยทรัพย์ทั้ง 7 ประการบริบูรณ์ ท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีทางจิตวิญญาณ ผู้ซึ่งมีความสุขล้นปรี่อยู่ภายในตนเองอย่างนิรันดร์ เป็นความร่ำรวยที่โจรไม่สามารถปล้น ปลวกไม่สามารถกิน และพญามัจจุราชก็ไม่อาจริบคืนไปได้ สุดท้ายนี้ ขอให้หยุดคิดและตรองดูว่า ปัจจุบันที่แสวงหาความวุ่นวายเพื่อหลบหนีความจริงในใจนั้น แท้จริงแล้วคือการหนีจากคำตอบที่จะทำให้ชีวิตมั่นคงหรือไม่ หากการอยู่คนเดียวคือการได้พบกับเพื่อนที่ดีที่สุด นั่นคือสติและปัญญา จะยังปฏิเสธโอกาสแห่งการเติบโตนี้อยู่หรือไม่ โปรดพิจารณาความวิเวกนี้ให้ถ้วนถี่ เพราะในความมืดที่เงียบเชียบที่สุดนั้น คือที่ซึ่งแสงสว่างแห่งดวงตาเห็นธรรม จะเริ่มฉายแสงออกมาอย่างงดงามที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้รออยู่ที่ปลายทางของการเดินทางที่วุ่นวาย แต่มันสงบนิ่งรออยู่ที่นี่ ในขณะที่จิตหยุดปรุงแต่งและยอมรับความว่างเปล่าเพียงลำพัง
หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบา และมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ